ยินดีต้อนรับเข้าสู่ X-Snap นะครับ นี่ไม่ใช่คลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ แต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่เห็นหลายๆคนก็ชอบฟังเสียงตอนแกะกล่องแล้วก็เคาะกล่องดังกรุบกรับกรุบกรับนะฮะ ก็เลยเอาใส่ไว้ต้นคลิปนะฮะ เผื่อมีใครที่อยากจะฟังนะฮะ วันนี้มารีวิวอีกแล้วนะครับ ก็เป็น CarPlay ตัวที่สองต่อจากตัวแรกนะครับ คือที่สั่งมาเนี่ยเพราะว่าตัวแรกเนี่ยมันเป็นแบบติดกระจกนะฮะ มันค่อนข้างจะเกะกะเลยนะครับ อยากได้แบบที่มันวางอยู่คอนโซลเฉยๆนะฮะ ก็เลยสั่งตัวนี้มานะโดยที่คาดหวังไว้นะครับ คิดว่า interface ภายในการใช้งานต่างๆเนี่ย คิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงนะครับ หรือว่ามันน่าจะยกซอฟต์แวร์ตัวเดียวมาใส่กันเลยด้วยซ้ำนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับน้อง CarPlay กับอุปกรณ์ที่อยู่ด้านในนะฮะ ก็เริ่มจากสาย power ก่อนเลยนะครับ ก็เป็นเสียบเข้าที่จุดบุหรี่เหมือนเดิมนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เข้าที่ตัว CarPlay นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดกล้องมองหลังครับ ผมลองสั่งมาดูแบบครบเซตเลยนะ ก็เพิ่มอีก ยี่สิบหรือสามสิบ บาทนี่แหละ ได้กล้องมองหลังมาด้วยนะครับ แล้วก็นี่คือตัวเอกของเราครับ น้อง CarPlay นะฮะ อยู่ในโฟมแบบนี้นะครับ ตอนแรกสงสัยว่าเฮ้ย ของไม่ครบหรือเปล่าเนี่ย มันในรูปเนี่ยมันสามารถจะแบบ วางตั้งแล้วปรับจอได้นะฮะ ที่ไหนได้โง่ไปเองนะฮะ คือพอแกะมาดูถึงจะร้อง อ๋อ คือตัวมันติดกันไม่ได้เป็นขาแยกนะฮะ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวบานพับเนี่ยสามารถจะปรับได้ด้วยนะ คือปรับองศาได้ด้วยว่าจะเอาแหงนหน้าแค่ไหนก้มหน้าแค่ไหนนะฮะ แต่บอกก่อนนะครับว่าถึงบานพับมันจะปรับได้ก็จริงนะ แต่ว่ามันจะหน้าคว่ำแล้วก็ล้มบ่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดกาวสองหน้า สาม เอ็ม นะฮะ ที่เขาติดมาให้ด้านหลังนะครับ ก็ไม่รู้ใช่ สาม เอ็ม หรือเปล่าแหละ แต่ก็เป็นกาวสองหน้านะฮะ ตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละ ต้องลอกกาวสองหน้าออกแล้วก็วางไว้บนคอนโซลนะฮะ ก็จะแน่นหนาเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งพอร์ตที่มีมาให้ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ มีรู Type C ครับ รู เอ วี แล้วก็รูเสียบการ์ด แล้วก็รู Power นะฮะคือรุ่นนี้เนี่ยตัดพอร์ต ยู เอส บี Type A ออกไปนะฮะ โดยให้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C มาพร้อมกับตัวแปลงนั่นเองครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในรถแล้วนะครับ ก็ต่อใช้งานคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับ ข้างหนึ่งเป็นซ็อกเก็ตเสียบเข้าที่จุดบุหรี่นะครับ อีกข้างก็เป็นสายเข้าไปที่ตัว CarPlay นะฮะ เป็นสาย power นะครับ เรามาเริ่มต้นทำให้เสียงมันออกก่อนนะครับ ก็เหมือนกับตัวที่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะกำหนดค่า เอฟ เอ็ม มาให้นะฮะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะก็เป็น หก ค่าที่เขาตั้งมาให้นะครับ โดย หก ค่านี้เนี่ยจะเป็นค่าพื้นฐานที่เหมือนเขาวิเคราะห์มาแล้วว่ามันจะมีเสียงรบกวนน้อยนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยก็สามารถปรับเลื่อนตามชอบได้อีกนะ เผื่ออยากลองไป connect กับคลื่นอื่นนะฮะ โดยเอาง่ายๆนะครับ ก็ตั้งคลื่นวิทยุเนี่ยให้มันตรงกับตัว CarPlay นะฮะ เท่านี้นะครับ เสียงมันก็จะไปออกที่ลำโพงรถเราแล้วนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้เสียงมันออกที่ตัวจอ CarPlay ด้วยเนี่ย ก็กดสวิตช์ on ที่ด้านขวาได้นะฮะ ซึ่งเท่าที่ลองนะครับ ส่วนตัวคิดว่าคลื่นที่เขาตั้งมาให้เนี่ย เฮ้ย มันค่อนข้างดีน้อยมันน้อยนะฮะ คือลองกับคลื่นอื่นที่ไม่ใช่ที่เขาตั้งมาให้ใน หก ค่านี้เนี่ย เหมือนมันจะมีค่าน้อยแทรกเยอะพอสมควรนะครับ แต่นี้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้พอใช้ได้นะฮะ และหน้าที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นหน้า home ของเขานะครับ คือหน้าที่เรายังไม่ได้ connect มือถือเข้าไปนะฮะ ก็จะมีเมนูตามนี้ครับ มีวันที่มี เอฟ เอ็ม Transfer นะฮะ มี Phone Link มี Bluetooth Music นะฮะ แล้วก็ Bluetooth แบบโทรศัพท์นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราจะลอง Connect ด้วย Android Auto ให้ดูกันนะครับ ก็จิ้มไปที่จอแบบนี้เลยนะฮะ เลือกไปที่ Android Auto แบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้หยิบมือถือขึ้นมานะฮะ หา Bluetooth ของเจ้าตัวนี้ให้เจอนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า เอส ดับเบิลยู แอล บี ที นะฮะ ทีแรกผมก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นหูฟังของคนที่อยู่ใกล้ๆผมหรือเปล่านะฮะ จริงๆไม่ใช่นะ มันคือชื่อบลูทูธของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็กด Connect Bluetooth ที่โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วมันจะเด้งเข้าหน้าจอ CarPlay แบบนี้เลยครับ ถ้าใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับ CarPlay ตัวก่อนหน้าที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆเลยนะฮะ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ โดยความต่างเนี่ย อันนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆเล็กน้อยนะครับ ความต่างข้อแรกนะครับ ในเรื่องของเสียงรบกวนแล้วก็การฟังเพลงนะฮะ ผมยกให้ตัวนี้เนี่ยโอเคกว่าตัวแรกนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ตัวแรกเนี่ยเวลาเราเปิดสตาร์ทรถขึ้นมาใช่ไหม เราต้องไปกดสวิตช์ on นะครับ ที่ตัว CarPlay ให้ เอฟ เอ็ม เนี่ยมันเชื่อมต่อกับตัววิทยุนะฮะ เพื่อให้เสียงออกลำโพงถูกต้องไหมครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปกดปุ่มอะไรเลยนะฮะ คือเหมือนกับเราบิดกุญแจสตาร์ทปุ๊บ เปิดวิทยุ ขึ้นตรงปุ๊บเสียงออกเลยนะครับ ไม่ต้องกด on หรือว่ากด off นะฮะ แต่ว่าเจ้าตัวก่อนหน้าต้องกดสวิตช์ on นะครับ เสียงถึงจะออกลำโพงนะ อันนี้คือข้อดีข้อแรกนะครับ แล้วก็ข้อที่สองที่รู้สึกว่าดีกว่านะครับ เท่าที่เอาไปขับใช้งานมานะฮะ ในส่วนของการฟังเพลงนะครับ เน้นความบันเทิงบอกเลยว่าเสียงนะครับดีกว่าตัวแรกประมาณหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเสียงรบกวนหรือว่าเสียง noise เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยกว่าตัวแรกเอาซะมากๆเลยนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่คือที่แน่ๆเนี่ยน้อยน้อยกว่าครับ แล้วก็เพลงไม่หลุดนะฮะ ตัวแรกเนี่ยฟังไปนานๆทีจะมีแบบหลุดหายไปสักวินาทีสองวินาทีบ้างนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีหลุดเลยนะครับ ก็คือใช้ได้ตลอดยาวๆเลย อันนี้คือข้อดีข้อที่สองที่แตกต่างจากตัวแรกนะครับ นอกนั้นนะครับ เรื่องการทำงานของตัวจอนะครับ ส่วนตัวคิดว่าเหมือนกันทั้งหมดเลยนะฮะ แผนที่ก็ไม่ได้หน่วงหรืออะไรนะครับ ใช้ได้ปกติลื่นไหลดีนะครับ การทัชก็ถือว่าโอเคนะฮะ เหมือนที่เคยพูดไปในคลิปก่อนว่าการทัชเนี่ย อารมณ์ประมาณมือถือเครื่องละ ห้าหกพัน เนาะ เทียบกับ สองหมื่น อัพไม่ได้อะไรแบบนั้นนะฮะ ที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเรื่องการเชื่อมต่อให้นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้บลูทูธ เชื่อมต่อกับตัวจอ CarPlay เนี่ยสามารถใช้สายได้นะครับ สาย ยู เอส บี นี่แหละ เสียบเข้าไปที่มือถือแล้วก็ตัวจอนะฮะ ในส่วนของ Apple เนี่ยใช้สายได้เหมือนกันนะครับ ก็จะขึ้นเป็น CarPlay ของ Apple ไปนะฮะ หรือว่า Android เนี่ยก็จะเป็นแบบที่ขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้ผมชอบมากกว่าตัวที่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับราคาผมได้มารวมโค้ดส่วนลดเนี่ยมันอยู่ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ บาทนะฮะแพงกว่าตัวแรกเล็กน้อยเนาะราคาเต็มมันประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยคือใช้งานเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีอะไรต่างกันเลยครับต่างหน้าตาที่อาจจะถ้าคนชอบแบบนี้เนี่ยอาจจะดูสวยกว่าเดิมเนาะเพราะว่ามันไม่ต้องไปติดที่กระจกหรือว่าอะไรให้มันรกนะฮะก็แค่วางไว้เฉยๆนะอ่ะคลิปนี้สรุปจบกันสั้นๆแบบนี้เนี่ยแหละสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะฮะตอบได้จะเข้ามาตอบนะตอนนี้ไปก่อนนะครับถูกใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากซับอะไรก็ได้ให้ช่องผมด้วยนะฮะคุณอยู่กับ X-Snap ครับสวัสดีครับ